สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ มากับเมนูเนี่ยพี่น้อง ก้อย อันนี้บ่ได้ใส่เลือดเด้อพี่น้อง ก้อยขมๆแซ่บๆมื้อนี้ เนี่ยก้อยแห้งเนาะพี่น้อง ผักเฮาก็ตามที่เห็นครับพี่นี่ ไอ้ อิหยังอะ ใบบัวบกว่าพี่น้อง แล้วก็มีพริกเนาะ พริกหน่วยสองหน่วย แล้วก็มีกระเทียมพี่น้อง มา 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 บ่เว้าหยังหลายพี่น้อง ฝนกำลังสิตก <laughs> แข่งกับฝนครับผม โอ้ย เอา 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 เนี่ยพี่น้อง เป๊กน้อยๆ บ่เป๊กใหญ่หรอกพี่น้อง พอกินข้าวแซ่บเนาะ เอา โอ้ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้มานั่งเล่นอยู่สวนสาธารณะเนาะ กับบรรยากาศช่วงเช้าพี่น้อง เอา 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 วันหยุด หิวข้าวแล้วล่ะ 10 โมงเลยพี่น้องนี่ 10 โมง 11 โมงแล้ว เฮ็ดเองเด้เนี่ย เนี่ย หิวข้าว มันสวยเหรอพี่น้อง ปกติกินข้าวอยู่ประมาณ 8 โมง พริก แซ่บ เฮ็ดเอง บ่แม่นฟ้าวนี่พี่น้อง แข่งกับฝน ครึ้มมาเบิดดอก โอ้ พริกหน่วยเฮา แซ่บคือเก่าพี่น้อง บ่ได้มะระขี้นกมา มะระขี้นกบ่มีในตลาด เสียงยินเสียงรถแน่พี่น้องบ้านผ่านไปผ่านมานะมันเป็นหมู่บ้านคนนะ แต่ว่าช่วงเช้าคนทันตื่นอยู่พี่น้อง ครับ เขาติดมือครับ กระเทียมเหรอ ครับ ก้อยแห้งๆเลย ฝูงบินต่ำก็ได้ เข้าห่อละหา <laughs> เอาไว้เนี่ยเนาะ เบิดไปแล้วห่อหนึ่งพี่น้อง เบิ่งรถหิวแห้งบ่แห้ง เบิ่งคือห่อหน่อย ฝูงบินต่ำก็หลาย ฝนจะตกค่ำซะเนาะพี่น้องเอ้ย กินบ่แล้วก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เฝ้า แต่ก็มีคนถามอยู่ว่า เป็นหยัง เนื้อคือบ่กินอยู่บ้านบ่ซั่นโอ้ยพี่น้องก็อยากกินอยู่บ้านน่ะ เพราะว่า เมียเพิ่นถือเนาะเมียจ๋าถือเพิ่นบ่กินสัตว์ใหญ่เนาะ เพิ่นบ่เอาเข้า ก็เลยได้ มาหากินอยู่ข้างนอกครับประเภทเมนูเนื้อเมนูจุ ฟังเสียงนกเขาขันพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บนะเมนูก้อย โอ้รถเริ่มแล่นหลายเลยพี่น้องมัน เริ่มบึนบันบึนบันแล้ว รถบ่แม่นขวางทางประตูหน้าบ้านเขาเจ้าว่าพี่น้อง ออกได้บ่บุ กินก็กินฟ้าวๆ เอาพี่น้อง บ่เบิดดอกมื้อนี้ ปิดท้ายหน่อยพี่น้องมันบ่มีน้ำ อ๋อ ปิดท้ายหน่อยครับผมคอแห้ง เอาหวาน เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผมเนาะ ฝนจิตกค่ำ ฟ้าวครับผม นอกจากไหนจังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่องเป๊กก่อนแดกครับ สำหรับมื้อนี้เนาะเป๊กก่อนแดก <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับคลิปนี้เนาะ <laughs> ฝนจะตกค่ำแล้ว <laughs> คลิปหน้าไปพ้อกันใหม่แบบมามื้อนี้มาแบบฟ้าวๆพี่น้องโอ้ย บีบใส่กับไอ้บรรยากาศ เนาะ เทิงไอ้รถเขาเจ้าก็สิออกจากบ้านพอดี เอารถไปจอดขวางทางหน้าบ้านเขาเจ้า โอ้ เอาพี่น้อง มื้อนี้ส่ำนี้ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ละ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้เป๊กก่อนแดกก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ